เอาต้นเขาคือลงมาพี่มาต้น จังหวะ จากข้างเทิงไอ้บ่เคยขึ้นไปไปจังไดไปเบิ่งดู แต่เจ๊กเขาก็ลงมาทางนี้ด้วยล่ะ ไปเบิ่งวิวกันเข้าไป ครับ พาหนุ่มต้นมาหลงทางแล้วครับ ปั้นขึ้นไว้บ่ล่ะต้น ปั้นขึ้นไว้บ่ เปลี่ยนเกลือก่อนเว้ย เอาแล้วครับโค้งแล้ว ไปแล้วครับนุ่มต้นไปแล้วครับคุณนะ ไปแล้วครับนุ่มต้นไปแล้วเอาซ่อนท้ายไปน้ำในต้น อู้ยทางคือโค้งเถอะ นะครับเด้อ เอาอีกยกหนึ่ง <laughs> ไหวบ่ไหวไหวบ่ไหวไหวบ่ไหวอู้ไหวบ่ไหว โอ้ ลิ้นหอยละมั้งนี่ โอ้ยผมมีอย่างดอกนี่ ไม่มีอะไรเลย
โอ้ยทางเครื่องคุณ โอ้ย กลุ่มค่าปะเนี่ย
บ่มีหยัง ขึ้นมาชมวิวซื่อๆนี่ก็หนึ่งวิว เบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศรอบ
ดูทางลง
รอบมันเป็นในร้านสำหรับไอ้ <coughs> เขามานั่งพักผ่อนหย่อนใจซื่อๆครับ ปั่นจักรยานขึ้นมอมากเมื่อย เศร้าหาวหาบเลย
หัวใจ
คุณนะครับเขาแลนวาวอยู่คุณนะ ตัวมีหอดวาวจุฬาบ้านเฮาวะ แม่นบ่
เฮ็ดหยัง ไปบ่ได้
ให้บ่ได้
ก็ไปปั่นไป
บ้านหลังก็ไปลงหันคือเก่า
ไปพุ่นแล้วถึงแล้ว
ไป ไปลงพูดละครั้งเก่าเฮา โอ้ พาหนุ่มต้นมาเสียแห้งถึงแล้วครับ ปั่นขึ้นมาเมื่อกี้ครับจะปั่นลงอีกแล้ว ตอนลงบ่ได้ปั่นหรอกครับ <laughs> แต่ใส่ตะเบรกเอา โอ้ ลิ้นหอยเลย โอ้สูงด้วยครับนี่บ้วนว่านั่นเด้ข้างหลังไปเบิ่งครับพูดอะ โค้งครับโค้งโค้ง อ่ะลงไปอีกหนึ่งชุด ลมเป่าโบโวนะครับ นี่ครับ โค้งครับโค้งโค้งโค้ง ไป โอ้ตอนลงคือมวนเหรอวะ อย่านะครับเด้อ ปั่นเล่นไปเรื่อยๆซะก่อน นี่เบิ่งเส้นทางข้างหน้าก็ได้ครับ เห็นบ่ครับวาวอยู่ข้างบนครับวาวสูงๆพุ่นนะ จักวาวอย่างของเพิ่นดอก
ขาลมมามัดจุกใส่กันเป็น
ไปทางไหนละต้นเฮาบาทนี่
อ้าวหายแล้ว ตกตกตก ห้องน้ำพี่
แม่นบ่
ครับ
เอาคือบ่เห็นมีน้ำซั่น
ห้องระบายน้ำไง
แม่นบ่ ปลาคอใหญ่บ่มันอยู่พี่บ่เฮ้ย
ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว
ปลามันเลิกเถี่ย
เขาตักดินขึ้นมาเฮ็ดนี่เด้ โอ้ยขี่ลงไป
โอ้ยปลาคอนี่ยืนมังสี่แล้วต้นเอ้ย
มีน้ำอยู่บ่
เออมีน้ำไหลเพราะจอกๆนี่ล่ะ
เครื่องมันน็อก
โอ้ยบ่ให้ว่าแล้ว โอ้ยปลาคอนี่มาอยู่พี่แล้วปลาคอหม่องมันหานั่นดีโพดแล้วนี่ ใส่เบ็ดปลาคอไว้นี่มึงเอ้ยตักปลาคอตักตะภาพแล้วนี่
ปลาไหลบ่มีบ่
เบิ่งครับเบิ่ง เขาเฮ็ดคลองครับคลองระบายน้ำบ้านเขาครับ ผมละว่าแม่น้ำชลประทานบ้านเขา เลิกโจกโลกอยู่พุ่นน่ะโอ้ยปลาคอมันอยู่จั่งซี้เลยปลาคอกระตะภาพอ่ะ โอ้ ลงทุนสร้างดีอีหลีเนาะบ้านนี้เนาะ ไป เดินทางต่อครับผม แวะเบื้องนั้นเบื้องนี้ไปน้ำเรื่อยๆ ออกกำลังกายไปเบื้องเส้นทางไปน้ำ ทุ่มทุนสร้างอีหลีนะครับพวกต่างกับคนไต้หวันเนี่ย มีหอดดอกไม้ต้น อันนี้เป็นกลุ่มไอ้คนมักนกครับนี่เอานกมา นั่นครับนก นี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับนะห้องก็แกกก็แกกอยู่ <laughs> กลุ่มคนมักนก ชอบเล่น เลี้ยงนก โอ้มันเป็นบึงน้ำใหญ่ครับ บึงน้ำ บึงน้ำ
นี่ว่าอ่างเก็บน้ำเขาอีก
เออ นี่ร้านจะปล่อยลงไปคลองนั่นแหละเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปยืนเบิ้งนะ
พิพิธภัณฑ์เขาหมดอ่ะ
จักหวะ
มันไม่รู้ที่เลย ไต้หวันมีนกเอี้ยงพร้อมเลย
นกเอี้ยง ไม่ติอึด
ไต้หวันคือมีนกเอี้ยงวะ
ไม่ติอึด เสียดายแต่บ่มีควายให้มันเลี้ยงล่ะ ฟันอ้อมสาเล่นบ่
ปันอ้อมตาเลยบ่
ก็มาเล่นได้นะครับเสียงห้องเว่เว่เมื่อกี้ครับเสียงโดนครับโดนบังคับ แล้วมันเดี๋ยวบ่เห็นหรอกครับมันน้อยๆนึง
ก็ตี ยิงอยู่ละมั้ง
โอ้มันปล่อยน้ำออกจากหม่องนี้บัดใดอ่ะ โอ้ยปากคลองนี่มาอยู่น้ำคลองนี่แหละต้นนี่ เนี่ย
พอมาคักแล้วเนี่ย
โอ้ยนี่แหละมองสิละนี่แม่นมังเลยล่ะ
มันตนัดมาพอ
แต่น้ำปลาพวกนี้แหละเนี่ย
โอ้ยแมนมาเลย ปลาคอเนี่ย
นะครับนะ
แข็งเลยเนี่ย
สำหรับคนมาหาปลานะครับถ้าเบิ่งทำเลก็จะรู้แล้วว่าปลาเรานี่นะโอเคเลยนี่
น้ำสะอาดพอ
น้ำก็สะอาด
มานอน ไปเบ็ด
บรรยากาศเยี่ยมมาก ลมแห้งแต่ว่าลมมาช่องนี้ ไปเอาปั้นเล่นไปต่อ พื้นที่สระมันนี่ผมว่ามัน10 กว่าไร่เห็นบ่ครับนี่ บึงเป็นบึงใหญ่ครับ ผมว่าบ่ขาดดอก10 ไร่ครับนี่ บึงน้ำ เกียร์กันมาถ่ายรูปยับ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 คือกันล่ะ แล้ว หนุ่มต้นอยู่ข้างหลังเอ๊ะกล่องคือเป็นยังสี่วะ กล่องคือเป็นมุมมั่ววะ
ไปไม่ได้อ้อมตาบ่
อ้อมสากลับรถเขา เดี๋ยวมันจะคำ ทางเมืองเขา
ปะทุนักเลงแต่ว่ามือนี้ ปันคักปันเนี่ย
นักเลงเนี้ยกล้าออกมาไกลนะมือนี่
เขื่อนอ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำจืด น้ำสะอาด กล้องตัวนี้มันปรับ
เสียดายอัน บ่เห็นตอนนี้ตะเวนตกดินครับผมอยู่ในหลุบครับ ทางหน้าเป็นภูเขาแล้วบ่เห็นในตะเวนตกดินครับ ไม่งั้นบรรยากาศจะสวยงามมาก ตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า เสียดายอดเลย
นี่ให้ดูวิวข้างหน้า
อ่างเก็บน้ำนี่ โอ้ผมว่า10 ไร่นี่เกินครับนี่ ไปเลี้ยวไปทางพูนในรถคันนี้หน่อยหนึ่งครับพูดอะ
บรรยากาศ บ้านเรามีแบบนี้นะ บ้านเรามีแบบนี้นะ สวยๆมันทำสวยๆได้เป็นคนท่องเที่ยวนะ มันทำอะไรกันไม่ได้นี่ก็ไม่ผ่านนะนี่ก็ไม่ผ่านโอ้อยู่นี่เขาทำโล่งดีกันทำดีสบาย
นี่นะครับ ตามสไตล์ลุงแดงครับ ลุงแดงพาเลาะ เที่ยวครับมื้อนี้เที่ยว เชิงสร้างสรรค์ ปั่นจักรยานออกกำลังกาย พาหนุ่มต้นมาเสียเมื่อย
ทำง่าย แถวอุดรแถวอะไรก็เขา คนไทยเริ่มมานับถือ
ภูเขา เลากา โอ้กล้องวงจรปิดหลายขนาดนะ
กล้องวงจรปิดมีทุกหม่อง
อันนี้น่าจะเป็นศาลครับ ศาลหรืออีหยัง เป็นศาลหรือเป็นหม่องขายของไม่แน่ใจนะครับเด้อ อยู่ข้างบนครับ โอ้ยเหลียวบ่เห็นหรอกครับ บรรยากาศ งามครับสวยงามมาก เบิ่งครับพุทธ สาวมหายังออกกำลังกาย เบิ่งฟังตรงขามครับมันถือเสียง ภูเขาครับมันสิงาม หาเที่ยวครับ บรรยากาศ ดีมากสวย ลมพัด เอื่อยเอื่อยเย็นสบายดีขนาดครับ เดี๋ยว ผมปิดคลิปนี้ไปสักนิดสักก่อนนะครับเด้อ ลุงแดงพาเลาะครับเที่ยวหาทำแล้วก็กิน มื้อนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนครับบ่มีงานบ่มีโอแล้วออกมาหาปั่นจักรยานออกกำลังกายครับ เดี๋ยวว่าการเที่ยวไปน้ำในตัวนะครับเด้อเนี่ยครับ เรื่องเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ หนึ่งกำลังใจแค่ปลายนิ้วสัมผัส กด Subscribe กดกระดิ่งใต้คลิปนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย